Tear me apart and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it.
เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีสวัสดีท่านพ่อจำรุนท่านกันเลยนะครับผมมันกับผมนาย Ponz TV วันนี้จะมา ฉลอง 45 Subscribe แล้วก็จะมาโปรโมทช่องกันดีกว่า ซึ่ง อ้างไปทั่วหลังจากที่จะเลิกทำ intro ให้คนอื่นแล้วก็มาโปรโมทช่องแทนเพราะว่าการทำ intro กับโปรโมทนี่ คนละเรื่องเลยแบบ อ๋อ คงเข้าใจนะก็โปรโมทอ่ะมันโปรโมทแป๊บเดียวก็ได้แต่นี่อินโดนโอ้โหรอเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ ก็มา ฉลอง 45 sub ผมก็จะมาโปรโมทช่อง กติกา ขั้นที่ 1 ก็จะเป็น จะพูดคุยกับเจ้าของช่องแล้วก็มาโปรโมทเกี่ยวกับช่องของตัวเองว่า ช่องของตัวเองทำอะไรบ้างเล่นอะไรบ้างแคสอะไรบ้างอะไรเงี้ย อ่าฮะแล้วก็ จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ทำไมก็ เรื่อยๆ <laughs> เรื่อยๆจนเจ้าของช่องเบื่อ ก็วันนี้ก็มาฉลองเฉยๆฉลอง 45 Subscribe ก็โชคดีล่ะกติกาก็อย่าลืมทำกันด้วย เอ้ยอย่าลืมมาเขียนบอกกันด้วยว่า ช่องของคุณอยากใครอยากให้โปรโมทก็เขียนใต้คลิปนี้ แล้วแต่เลยจะเขียนใต้คลิปนี้แล้วก็หรือไม่ก็ไปเขียนทางช่องพูดคุยทาง ใต้คลิปนี้แหละนอกนั้นก็ ไม่ต้องเฟซไม่เกี่ยว โอเค แค่นี้แหละถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าอยากดูต่อกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าอยากให้โปรโมทก็ช่วยซับด้วย
Nothing for good. 永遠なんてないと言い切ってしまったらあまりにも寂しい。